สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาสวนน้อยจ้าเพื่อนๆ นี่เห็นบ่บักแตงสุ แตงกวาญี่ปุ่นจ้าเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่เฮาซื้อต้นกล้าเพิ่นมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะถ่ายไกลๆให้เบิ่งเพื่อนๆเบิ่ง นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ เริ่มจะค่ำแล้ว พวกสุกะมาสวนตอนค่ำๆเลิกงานจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้ มาสวนน้อยนี่ ได้มาแต่ยามมื้อแลงจ้ะเพื่อนๆ หรือว่าซั้นก็วันหยุด เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านจ้ะ เบิ่งแหน่ นานมีหน่วยวิจัยมาวิจัยเบิ่ง เพิ่นก็จะมาซิมหรือจั่งใดบ่จ้ะนี่เนาะ หอยจ้ะ หอยเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะเป็นแตงเนาะเพื่อนๆ แตงกวาของพันธุ์ญี่ปุ่นจ้ะ หน่วยยาวๆ มื้อนั้นก็ได้เก็บไปกินแล้วจ้ะลูกหนึ่ง นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ไคเติบบ่จ้า นี่เนาะจ้ะเนาะ หน่วยนี้ก็เริ่มจะใหญ่แล้ว เดี๋ยวถ้าหน่วยนี้ใหญ่ ถ้าเพิ่นรอดก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่นก็อันนี้หลายอยู่จ้ะ เริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ แล้วบัดนี้ก็ เดี๋ยวเด้อ เอ๊ะ เพื่อนๆเบิ่งแหน่ งามบ่ นี่จ้า งามบ่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สุว่าจะพาเพื่อนๆมาเก็บเอาหมากกระเจี๊ยบจ้ะเพื่อนๆ เอาเดี๋ยว อัปเดตจักหน่อย นี่จ้ะ เบิ่งแหน่ แตงโมสีเหลืองจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เริ่มเป็นหน่วยอยู่จ้ะ เดี๋ยวสุจะต้องมาคิดที่ให้เพิ่นอีกว่าจะเฮ็ดแบบใด เพิ่นเริ่มเป็นดอกหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ แตงโมสีเหลืองจ้ะ เริ่มเป็นดอกหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ดอกเพิ่น นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆไปเก็บหมากกระเจี๊ยบจ้ะ กระเจี๊ยบสีเขียวสีแดง เบิ่งนะ โอ้ เป็นป่าอยู่พู้น เหลียวเห็นบ่พู้นน่ะ เข้าไปได้บ่นี่คุณสุ พู้นน่ะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเป็นป่าอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้จะตัดใบออกให้เพิ่นนำจ้ะ ใบเพิ่นหลายโพด หน่วยใดจะกินได้ก็จะเก็บไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นเพิ่นบ่สูงจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้นึงเนี่ย เดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เบิ่ง ท่อเนี่ย ฝ่ามือสุนี่ ตรงเนี้ย ฮอดเนี่ย เป็นหน่วยแล้วแหม เพื่อนๆเบิ่งนะ เป็นหน่วยเป็นดอก นี่จ้ะ บ่สูงจ้ะเพื่อนๆ นี่แค่นี้นึง ส่ำมือสุตรงนี้ นี่จ้ะ เนาะ เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าใบหลายเฮาตัดออกให้เพิ่นก็ได้จ้ะ นี่ตัดออกไปเลย ถ้าใบหลายเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพิ่นเป็นหน่วยจั่งซี้ ตัดออกให้เพิ่นโลดใบนะ เนี่ย ตัดแล้วก็เอาไว้จั่งซี้แหละจ้ะ มา มา มื้อนี้พามาเก็บ ทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่ของเฮาก็จะมีหน่วยวิจัยหลายๆ พันธุ์ หลายๆ ชนิด มาคอยวิจัยผักให้จ้า นี่เพื่อนๆ เหลือพวกเพิ่นกินนี่ล่ะ เฮาจั่งสิได้กินเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะ อันนี้รู้สึกจะแก่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์โลด หน่วยอ่อนๆ นี่จะเก็บไปกิน นี่เนาะเพื่อนๆ เก็บเลย นี่จ้ะ หน่วยบ่ใหญ่ดอก นี่เก็บไปกินโลดจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ยอันหน่วยนี่ก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ งามบ่ ดอกเพิ่นก็งามอยู่ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบที่ว่า อิหยังก็หมากกระเจี๊ยบบ่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เห็นเพิ่นบอกว่าเป็นดอกสีขาว สุก็บ่เคยปลูกคือกันจ้ะ อันนี้จะเป็นดอกสีแดงว่าซั่น เนี่ย ใบเพิ่นหลายแล้วก็จะตัดออกให้เพิ่นเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย บ่มีเวลาแม่จ้ะ บ่ค่อยมีเวลานี่ มาก็ได้มาแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็มืด เฮาก็บ่ได้อยู่สวนโดนจ้ะ ยามมื้อแลงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วสุจะตัดออกให้เพิ่นเลย ใบหลายๆ นี่ เดี๋ยวจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเห็นบ่ พูน นั่นน่ะ สีเขียวสีแดงอยู่ฝั่งบักเขือเทศ <coughs> เดี๋ยวเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปทางพูนเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะตัดใบออกให้เพิ่นนำ เดี๋ยวสุส่งตะกร้าไปก่อน ส่งทูตไปก่อนค่ะจ้ะ โอเค ไป เดี๋ยวสุก็จะทยอยตัดตรงนี้ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ใบหลายก็บ่ดีจ้ะ เพิ่นจะบ่อันนี้ให้เฮา ผลผลิตจะบ่ค่อยดีจ้ะ ตัดออกไปเลยเพื่อนๆ นี่เนาะ พู้นน่ะ เบิ่งนะ เป็นป่าอยู่ สุจะเข้าไปได้บ่เนี่ย เดี๋ยวเด้อ ใบหลายเดี๋ยวสุจะตัดออกให้เพิ่น นี่จ้ะ กระเจี๊ยบสีแดงเลย ตัดไปกินเลย มีหลายต้นอยู่ เป็นหลายต้นอยู่จ้ะ นี่หน่วยพอกินล่ะ หน่วยแก่หลายก็บ่นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ กระเจี๊ยบสี เขียวสีแดงจ้ะเพื่อนๆ เก็บไปกินเลย เดี๋ยวสุจะตัดใบออกให้เพิ่นนำจ้า นี่ใบหลายก็บ่ค่อยนี่เพื่อนๆ บ่ค่อยดีปานใด นี่เนาะ เพิ่นไปแย่งสารอาหารกัน ตัดออกให้เพิ่นโลดจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวหน่วยนี้ก็จะเอาอีกบ่เนาะ มันเป็นหลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆ พู้น เข้าไปในพู้น เดี๋ยวเด้อ จะตัดใบออกให้เพิ่นนำ ให้โล่ง ให้เพิ่นโล่งๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ อันนี้เอาไปกินโลดเนาะจ้ะเพื่อนๆ นะ เบิ่งเพิ่นแก่บ่เนี่ย เอาบ่ค่อยแก่ปานใด เอาไปกินโลด นี่จ้ะ ทยอยเก็บไปกินนำ ต้นใดที่จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ก็จะเอาไว้จ้ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาส่งทูตไปก่อนนะ ทูตไปก่อนนะ นั่นพู้นน่ะ นั่น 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 อย่ามาใกล้นะ ไปเลย ไปเลยนะ นี่จ้ะ ใบหลายก็ เฮาก็เด็ดใบออกให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆ อันถั่วพู ต้นถั่วพูสุก็เริ่มงามแล้วเด้จ้ะ เนี่ย อยู่ข้างๆ กันนี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นเป็นถั่วพูที่เฮาปลูกปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกปีที่แล้วแล้วเฮาก็ได้เมล็ดพันธุ์ สุก็ โอ้ย บ่ได้มีเวลาอันนี้ให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ ไปพันทางพุ้นเด้อ อย่ามาทางพี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสุหาหม่องลงให้เพิ่นก่อน เพิ่นยังบ่มีหม่องไป นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ ก็ในแต่ละคลิปถ้ามีหยังผิดพลาดก็ขออภัยแหน่เด้อเพื่อนจ้ะ บางเทื่อเฮาก็มาสวน เฮาก็จะเว้าแบบบ่มีสคริปต์ บ่มีหยังหรอกจ้ะ เนี่ย เว้าสดๆ ไปตามหน้างานเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้มีว่าอันกะว่าเดี๋ยวไปอันนี้จะเฮ็ดอันนั้น บ่มีจ้ะ เบิ่งแหน่เพื่อนๆ เนี่ย สุตัดใบออกให้เพิ่นนำ เบิ่งแหน่ ถั่วพูก็มาพัน เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาเพิ่นมาทางพี้ก่อน เดี๋ยว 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 จ้ะเพื่อนๆ มา มา พู้น หน่วยใดแก่สุก็บ่เอานี่ นี่เนาะ เอาหน่วยอ่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ เอาไปกิน นี่จ้ะ นี่เลย เดี๋ยวส่งอันนี้ไปก่อน นี่เริ่มจะแก่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเอาหน่วยที่ว่าพอจะกิน เอาไปกินจ้ะเพื่อนๆ นั่น เข้าไปเองเลย นี่ ตัดใบออกให้เพิ่นนำจ้ะ ตัดออกไปเลย นี่จ้ะ ใบหลายก็บ่ค่อยดีจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ให้เพิ่นโล่งๆ เนาะ นี่จ้ะ ตัดไปเลย ฝนตกดูหลายจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกดู ต้องได้มาทยอยเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดเทื่อเดียวก็บ่ไหวจ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นสีแดงจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นสีเขียว ต้นสีเขียวนี่ อันนี้แก่บ่เนาะ บ่ค่อยแก่ปานใด สีเขียวเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ต้นหนึ่งสำหรับเฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เก็บไปโลด สีเขียวสีแดงนี่ สุจะเก็บไปเลย นี่จ้ะ นี่ ใบเสียกะเด็ดออกให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆ ใบหลาย ให้สังเกตแต่ละต้นจ้ะ ถ้าใบหลายตัดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เพิ่น นี่ตัดไปโลด ตัดไปจั่งซี้ล่ะ ตัดแล้วก็เอาใบเพิ่นไว้ตรงนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพิ่นให้เป็นปุ๋ยให้กัน นี่จ้ะเนาะ เดี๋ยวจะโล่ง โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนะ เบิ่งนะเพื่อนๆ ต้นเพิ่นบ่สูงนี่แหม นี่จ้ะ เนี่ย แค่นี้หนึ่ง พอฝ่ามือสูนี่พอ จากพื้นดินไป เนี่ย ฮอดต้นเพิ่น เนี่ยจ้ะ เพิ่นก็เป็นหน่วยละ ตัดเลยจ้ะ ตัดเลย เหลือไว้พอเป็นฮ่มให้กันก็พอ นี่จ้ะ ตัดสิได้โล่งๆ มา โล่งไป เดี๋ยวเพื่อนๆ เห็นบ่ <laughs> โล่งบ่จ้ะเพื่อนๆ เริ่มตัดออกให้เพิ่นละ เดี๋ยว นี่จ้ะ ดอกเพิ่นงามบ่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย บ่ค่อยเห็นดอกใบเพิ่นหลาย เดี๋ยวสุจะตัดใบออกก่อนจ้ะ นี่เนาะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกไปเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ ตัดให้เพิ่นจะได้โปร่งๆ จ้ะ นี่เนาะ บ้านเฮาฝนตกบ่น้อจ้ะเพื่อนๆ อยู่ญี่ปุ่นคือฝนตกคักแท้เนาะ ปีนี้ก็ได้ บางเทื่อไปทำงานก็ไปบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ ถ้ารถไฟเพิ่นหยุดทำการนี่ พวกสุก็เอารถส่วนตัวไปก็หาหม่องจอดยากจ้ะ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงานในเมืองจ้ะเพื่อนๆ โอ้ ตัดออกไปเลยเนาะ โล่งบ่จ้ะ เริ่มโล่งไป นี่ จะตัดออกเลยนี่ ใบเพิ่นงามงามคักเพื่อนๆ ต้นเนี่ย เห็นบ่ ต้นน้อยๆ หนึ่งนี่จ้ะ เตี้ยๆ หนึ่งแหม เป็นหน่วยแล้วแหม เบิ่งนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวสุจะเหลือจ้ะ เอาต้นนี้กับต้นนี้เนาะ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นอื่นเก็บไปกินเลยเนาะ เนี่ย นี่ เก็บเลย รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ค่อยงาม บ่ค่อยนี่ปานใด นี่จ้ะ เดี๋ยวตรงนี้สุก็จะตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปกินได้นี่เนาะ นี่จ้ะ ตัดง่ายๆ นี่เห็นบ่ เริ่มจะนี่แล้ว นี่ ตัดไปเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ เอ๊ะ ต้นสีเขียวเสียว อ๋อ เอาตรงนี้ เดี๋ยวเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน เราจะเอาต้นนี้ไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ดีบ่เนาะ เอาต้นนี้ไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเพื่อนๆ เอา ก็บ่ค่อยงามปานใด บ่เป็นหยังดอก เอาต้นนี้แหละไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แต่มันบ่งาม เดี๋ยวสุจะเก็บออกก่อนนะจ้ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย แข็งดีดิ แต่ว่าเพิ่นบ่สูง นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ พอได้ไปกินอยู่ มาเลยจ้ะ มาเก็บนำสุ ตัดแต่งกิ่งให้เพิ่นไปนำจ้ะ เก็บหน่วยเพิ่นไปกินพร้อม หน่วยแก่ๆ นะจ้ะเพื่อนๆ หน่วยแก่ๆ เฮาก็เอาไปต้ม เอาแต่ในเพิ่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เนี่ยจ้ะ เอาไปต้มได้ แล้วก็เอาไปตัดเป็นเนี่ย เป็นท่อนๆ จั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปลวกก่อน แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซได้ ก็กินได้เป็นปีคือกันนะจ๊ะ นี่เนาะเพื่อนๆ เอา มื้อนี้พามาเก็บหมากกระเจี๊ยบจ้ะ หมากกระเจี๊ยบ นี่เก็บเลย เพิ่นบ่ค่อยถืกแสงแดด เห็นบ่เพื่อนๆ เพิ่นงอ เดี๋ยวนะจ๊ะ เก็บเลย เดี๋ยวหมากนี่ก็จะเอาเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เก็บไปกินเลย เพิ่นพอกินแล้วจ้ะ แต่แข็งไปก็บ่ค่อยอันนี้ เนี่ยเอาไปลวกกินกับแจ่ว เอาไปเฮ็ดแกงก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เอาไปเฮ็ดแกง ปรุงอาหารได้หลายอย่างจ้ะ แล้วแต่มัก แล้วแต่อยากกินแบบใด ไปลวกกินก็ได้ ลวกกินซื่อๆ ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบเพิ่นสุก็จะเอาไว้แถวเนี้ยจ้ะ นี่เนาะ มื้อนั้นก็มาตัดแต่งมะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆ มาตัดแต่งมะเขือเทศ นี่จ้ะ นี่เอาไปกินโลดเนาะ กำลังพอกินโลด เอาไปโลด นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยดอกเพิ่นน่ะจ้ะ งามบ่ นี่เป็นดอกเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มา นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ พาเพื่อนๆ มาเก็บหมากกระเจี๊ยบจ้ะ เนาะ จากสวนของเฮา เดี๋ยวสุจะพาเลาะออกทางพี้ ที่เฮาหน่อยนี่เห็นบ่ หม่องสุย่างนี่มีแค่นี้นั่นจ้ะ นี่จ้ะ เป็นถั่วพูของเฮาก็เริ่ม อันนี้ขึ้นมาแล้วจ้ะ เห็นบ่ เริ่มป่งใบขึ้น เริ่มงาม งามแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นถั่วพู เดี๋ยวสุขออนุญาตวางนี่ไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ ไอ้ต้น ไอ้แมงลักที่สุ ผักอีตู่เนาะ ที่สุเอามาปลูกมื้อนั้นจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นเริ่มอันนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเป็นจั่งซี้นะเพื่อนๆ เด็ดยอดเพิ่นเลยก็ได้นี่จ้ะ เก็บไปกินเลยเนี่ย เนี่ย สุจะเด็ดยอดเพิ่นเพื่อที่จะให้เพิ่นเป็นพุ่มจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ แต่สุจะเด็ดยอดเพิ่นเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ ให้เพิ่นเป็นพุ่มจ้ะ สองต้น เดี๋ยวเด้อ ตรงนี้สุก็จะเด็ดเลยนี่ เดี๋ยวเฮามาคอยเบิ่งว่าเพิ่นจะใหญ่แบบใดให้เฮา นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เด็ดไปเลย เด็ดตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ตามตรงนี้เนาะ เนี่ย เฮาลองเด็ดเบิ่ง นี่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวต้นนี้ โอ้ย หอมผักอีตู่นี่จ้ะ ถ้าเด็ดตรงนี้ นี่เนาะ เพื่อนๆ นี่ เพิ่นจะมีตุ่มไอ้เนี่ย ยอดแขนงขึ้นมาตรงนี้ เฮาเด็ดตรงนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ เด็ดเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็งามขึ้นให้สูอยู่ โอ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เนาะ พาเพื่อนๆ มาเก็บ นี่จ้ะ หมากกระเจี๊ยบ สีเขียวสีแดงจ้ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบสีเขียวสีแดง แล้วก็เนาะ สีเขียวสีแดง แล้วก็ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ บักแตงจ้ะ บักแตงจ้ะเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ